สวัสดีค่ะ หลังจากที่ Rishi Sunak ก้าวขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟคนใหม่ ด้วยเสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้น จากสสร่วมพรรคและเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ในฐานะนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรคนแรกที่มีเชื้อสาย India ผู้ที่สนใจข่าวสารการเมืองและผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ในประเทศไทย ต่างพากันสืบค้น ชื่อผู้นำอังกฤษวัย 42 ปีทางอินเทอร์เน็ต หวังทำความรู้จักตัวตน ความคิดและชีวิตของเขา ส่วนนามสกุลสุนัขมีผู้สะกดไว้อย่างน้อย 4 แบบ ได้แก่ สุนัข สุนัข ซูนัก และ ซูนัก อย่างไรก็ตามนะคะ สำนักข่าว BBC Thailand ได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตอังกฤษ ประจำประเทศไทย ได้แนะนำให้ใช้คำภาษาไทยว่า Rishi Sunak ท่ามกลางความหลากหลายในการแปลงชื่อนามสกุลของผู้นำสหราชอาณาจักรคนใหม่เป็นภาษาไทย สำนักข่าว BBC ไทย ได้สนทนากับคุณกิติพงษ์บุญเกิด อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาเอเชียใต้ อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาเอเชียใต้ ภาควิชาภาษาตะวันออก คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อไขความกระจ่าง ตามหลักการเขียนอ่าน ชื่อของผู้มีเชื้อสาย India และตามหาความหมายเบื้องหลังนามผู้นำรายนี้ Rishi หรือฤาษีแปลว่าผู้มีปัญญา เริ่มต้นด้วยชื่อ Rishi อาจารย์กิติพงศ์บอกว่า เขียนเป็นภาษาไทยได้สองแบบ ถ้ายึดตามธรรมเนียมการแปลคำจากภาษา India เป็นภาษาไทยที่ทำกันมา จะตรงกับคำว่าฤาษี อ่านว่าฤาษี แต่ถ้าทำแบบนี้เสียงจะเพี้ยนนิดหน่อย เพราะเขาเป็นคนเชื้อสาย India ถ้าแปลคำตามสากล คือถ่ายโดยเสียงจากภาษาอังกฤษเป็นไทย จะใช้คำว่า Rishi อ่านว่า Rishi ราชบัณฑิตยสถานไทยไม่ได้บังคับแนวทางการถ่ายคำภาษาฮินดีเป็นไทย แต่มีแนวให้เลือกใช้ คือ ถ่ายโดยอักษร ถ่ายโดยเสียง หรือปรับรูป การใช้งานขึ้นอยู่กับความนิยมในสังคมที่ใช้กันอยู่แล้วจนแพร่หลาย หรือใช้แล้วรู้เรื่อง ไม่สับสน ดังนั้น ใครจะใช้ Rishi หรือฤาษีก็ไม่ถือว่าผิด อาจารย์กิติพงศ์กล่าว สำหรับคำว่าฤาษีมีรากศัพท์จากคำสันสกฤต ซึ่งมีอิทธิพลต่อภาษาต่างๆ ที่ใช้อยู่ใน India ทั้งฮินดีบัญจาบี มีความหมายว่านักบวช ผู้เห็น ผู้มีความรู้ ผู้มีปัญญา แม้ในพจนานุกรมภาษาไทย สะกดว่าฤาษีแต่ในการออกเสียงมักยืดเสียงให้ยาวขึ้น จากสระอิ เป็นสระอี เมื่อถ่ายรูปเป็นคำไทย จึงกลายเป็นคำว่าฤาษีหรือฤาษี อาจารย์กิติพงศ์กล่าวด้วยว่าฤาษีเป็นชื่อที่ได้รับความนิยมแพร่หลายในทางตอนเหนือของประเทศ India โดยคน India ชอบนำชื่อเทพเจ้ามาตั้งชื่อคน ไม่ใช่ว่าทำเพื่อตัวเองวิเศษ หรือทำด้วยความเหิมเกริม แต่ทำด้วยความเคารพนอบน้อม ทำให้พระนามของพระเจ้าสถิตอยู่กับตน ดังนั้นนายกคนนี้ถือว่านามเป็นมงคล เพราะมีความหมายถึงบุคคลศักดิ์สิทธิ์ คือฤาษี ส่วนคำว่าสุนัข แปลว่าผู้มีเกียรติยศดี ชื่อสกุลสุนัข ถ่ายเป็นคำไทยว่าสุนัข อ่านว่าสุนัข ได้คำเดียวตามความเห็นของอาจารย์กิติพงศ์เพราะถูกต้องเป๊ะ โดยรูปอักษรตรงกัน คือใช้กอไก่ และโดยการออกเสียงก็ตรงกัน ทั้งในภาษาไทยและภาษา India ส่วนที่บางคนเลือกใช้คำว่าสุนัขที่สะกดด้วยตัวคอควาย น่าจะเป็นการแปลทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ตัว K คือตัวอักษรคอควาย นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญภาษา India อธิบายว่า เหตุที่ไม่ใช้คอควายหรือขอไข่เป็นตัวสะกดนั้น เพราะให้ความหมายต่างจากการใช้กอไก่เป็นตัวสะกด สุนัขที่มีขอไข่เป็นตัวสะกด จะแปลว่าผู้มีเล็บงาม เพราะคำว่าสุแปลว่าดี และคำว่านักที่สะกดด้วยตัวขอไข่ แปลว่าเล็บ และคำว่าสุนัขที่สะกดด้วยตัวกอไก่ หมายถึงผู้มีเกียรติยศดี บุคคลสำคัญ สุแปลว่าดี และนักที่สะกดด้วยตัวกอไก่ แปลว่าจมูก ส่วนสาเหตุที่ไม่แปลชื่อสกุลสุนัขที่สะกดด้วยตัวกอไก่ ว่าจมูกดี จมูกสวย เป็นเพราะอาจารย์กิติพงศ์ได้สืบค้นประวัติของนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรคนใหม่ พบว่าบรรพบุรุษของเขาอยู่แถบปัญจาบ ตอนเหนือของ India นามสกุลนี้อยู่ในตระกูลขัตรี ซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งของวรรณกษัตริย์ แสดงว่าคนคนนี้มีเชื้อสายกษัตริย์ เมื่อถอดคำว่าสุนัขที่สะกดด้วยตอกอไก่จากรากศัพท์ภาษาปัญจาบีที่ใช้อยู่ทางตอนเหนือของ India จึงแปลความหมายได้ว่าผู้มีเกียรติยศดี บุคคลสำคัญ อาจารย์คณะอักษรศาสตร์จุฬาย้ำว่าการถ่ายคำจากภาษาใน India เป็นไทยต้องคำนึงถึงรากเหง้าของภาษาที่แท้จริงด้วย ไม่ใช่ทุกคำที่เป็นภาษาฮินดี เพราะ India มีความหลากหลายทางภาษา แต่คนไทยส่วนใหญ่อาจรู้จักผ่านภาษาบาลีสันสกฤต ทว่าหากคำใดมาจากภาษาท้องถิ่น ก็ไม่ควรใช้หลักการแปลแบบเดียวกันทั้งประเทศ หรือนำหลักคิดแบบบาลีสันสกฤตมาใช้กับทุกคำ นอกจากตัวนายกคนใหม่แห่งสหราชอาณาจักร ภรรยาของเขายังได้รับความสนใจพิเศษจากสื่อมวลชนและคนทั่วไป เนื่องจากเป็นทายาทอภิมหาเศรษฐี อักชาตามูรตี หรืออักสตามูรติ ในภาษาไทยตามการถ่ายคำของอาจารย์กิติพงศ์มีความหมายดีไม่แพ้ชื่อสามีเช่นกัน อักสตา หมายถึงสตรีผู้บริสุทธิ์ มูรติ หมายถึงรูปปั้น รูปประติมา แม้คนไทยบางส่วนใช้คำว่ามูรตีเป็นชื่อสกุลของเธอ แต่นักวิชาการรายนี้ชี้ว่าคำคำนี้มีการถ่ายเสียงและใช้อย่างแพร่หลายในไทยแล้วว่ามูรติ เหมือนกับพระตรีมูรติ ซึ่งเป็นคำ India แท้ๆ จึงน่าจะเลือกใช้คำที่แพร่หลายในสังคมไทยดีกว่า ถ่ายคำให้ตรงเพื่อรักษาความรู้เห็นความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม ส่วนที่สถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย แนะนำให้เรียกผู้นำคนใหม่ของสหราชอาณาจักรว่า Rishi Sunak ซึ่งสะกดด้วยตัวซอโซ่สระอู อ่านว่าซู ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา India แห่งจุฬาชี้ว่า เป็นการถ่ายเสียงตามสากล เหมือนชื่อซูซาน ที่ออกเสียงว่าซูซาน ดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาวัฒนธรรมไหนมาจับ ถ้าถือว่าเขาเป็นคนอังกฤษ เพราะเป็นนายกของอังกฤษ เขาก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะสะกดให้ถูกต้องตามหลักภาษาอังกฤษ หากทางการหรือทางสถานทูตว่าอย่างไร ก็ใช้ไปตามนั้น แต่ในทางวัฒนธรรม ซึ่งคนไทยมีความสัมพันธ์กับ India ก็มีอิสระในการทำอะไรทางวัฒนธรรมของเรา หากใช้ความรู้ด้าน India ที่เรามี ก็จะถ่ายเป็นคำว่าฤาษีสุนัข อาจารย์กิติพงศ์กล่าว เช่นเดียวกับชื่อนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี แห่ง India ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศของไทยใช้คำดังกล่าว แต่หากอาจารย์กิติพงศ์ต้องใช้คำนี้ จะเขียนว่านเรนทระ เพราะชื่อของนายกแดนภารตะ ใช้สระอะไม่ใช้สระอา และถ้าฟังชาว India ออกเสียง ก็จะเป็นนเรนทระ มันเป็นเส้นบางๆ ถ้ามาจ้องจับผิดเหมือนครูภาษาไทยก็คงไม่ถูก แต่เมื่อใช้งานเอง หรือต้องบอกใครให้ใช้ ผมจะใช้นเรนทระ ซึ่งที่สุดแล้วคงนำความเป็นทางการมาบังคับไม่ได้ เพราะวัฒนธรรมเป็นเรื่องมีชีวิต ถ้าเขาจะใช้ตามความคุ้นเคยความถนัด ก็ให้เขาใช้ไป แต่เมื่อใดต้องใช้สื่อสารอย่างเป็นทางการ ก็ต้องยึดตามทางการ อาจารย์กิติพงษ์ให้ความเห็น